สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับวินสามเหลี่ยมออโต้สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมการรีวิวรถอีโก้คาร์ที่ประหยัดน้ำมันประจำเต็นท์สามเหลี่ยมออโต้ของเรานะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามข่าวสารได้ รับการแจ้งเตือนสำหรับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับผม ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Yaris 1.2J ปี 2014 คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 86 แรงม้านะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสไตล์ยาริสแบบนี้นะครับสำหรับชุดแต่งก็เป็นชุดแต่งรอบคัน โคมไฟเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ใช้หลอดไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับผม มาถัดมาก็จะมาอยู่ที่ตัวแม็กแล้วก็ตัวล้อเป็นยางขอบ 15 นะครับชุดแต่งรอบคันมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ เรามาดูภายในกันครับผมเราจะเริ่มให้ดูจากภายในเลย เริ่มจากตัวกระจกนะครับปุ่มปรับขึ้นลงกระจกก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับจะออโต้อยู่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับ มีปุ่มกดล็อกปุ่มปลดล็อกปกติทั่วไปนะครับผม สำหรับยาริสคันนี้นะครับระบบการสตาร์ทก็ยังเป็นแบบเสียบกุญแจอยู่แล้วก็เสียบกุญแจเหยียบเบรกแล้วก็ปลดหมุนสตาร์ท ธรรมดาครับผม เรามาดูภายในกันนะครับภายในเริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาหน้าปัดเข็มรองไมล์ก็จะเป็นแบบปกติอย่างนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือถัดมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงนี้ก็จะรองรับ FM AM CD DVD นะครับผมถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปรับ ปุ่มปรับ control เกี่ยวกับแอร์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทิศทางของแอร์ความเร็วความแรง ของแอร์นะครับผมแล้วก็เป็นตัวปรับอุณหภูมิด้านนี้นะครับ สำหรับระบบเกียร์ของระบบคันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic นะครับ เป็น automatic แบบนี้เวลาเราใส่เกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีเบรกมือ นะครับ ต่อไปผมก็จะพาทุกท่านมาชมด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับลืมบอกไปว่ารถยาริสคันนี้ทั้งคันนะครับจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ตะเข็บออกสีส้มนะครับออกสีส้มแดงเพื่อให้ทำให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นภายในกว้างขวางนะครับ ในส่วนของสัมภาระด้านหลัง นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของสัมภาระด้านหลัง พื้นที่ก็จะค่อนข้างที่จะกว้างขวาง ในส่วนของเบาะก็สามารถที่จะปรับพับลงได้เวลาเราจะขนของออกทริปไปเที่ยวนี่ก็สามารถทำได้เพราะว่าเราสามารถพับเบาะเพื่อที่เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บล้อยางนะครับล้อยางอะไหล่แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจที่จะ จับจองเป็นเจ้าของ Yaris 1.2J คันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 065-359-7936 065-359-7936 วินสามเหลี่ยมออโต้ครับผมยาริสคันนี้มือ 1 ปี 2014 เปิดขายที่ 519,000 บาทนะครับผมสำหรับเต็นท์สามเหลี่ยมออโต้ของเราเปิดขายในราคาเพียงแค่ 369,000 บาทเท่านั้นนะครับ 369,000 บาทเท่านั้น ประหยัดกว่ามือหนึ่งถึง 150,000 บาทนะครับผม อย่าลืมนะครับใครที่สนใจรีบโทรมาจับมาจองได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกให้วินสามเหลี่ยมออโต้ดูแลนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ